สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเอฟซีทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศและสำหรับนี้กะน้องพี่น้องสบายดีตอนแรงส่อข้ามกะสีอันพาพี่น้องมากินส้มน้องพี่น้องอันแต่ว่าสออข้ามมีที่กินคนเดียวน้องพี่น้องสออข้ามกะสีไปโซนส่อแปบนะ๊บเนาะสอแป๊บเพิ่นกะอยู่พูดละโซนมั่นน้องพี่น้องและกะสีอัน เสาค้ำกระสีเอามะม่วงแล้วก็เอาปลาแดะไปกินอยู่พุ่นน้อพี่น้องกินหลายคนมันจังแซ่บนะเพราะว่าเสาแป๊บเอามาก้นมันเดมวันนี้นอกพี่น้องอันก้นมันกะยังมีทันแล้วนะยัางลายเติมเดียวเข้าไปเบิ่งกันน้อพี่น้องแล้วก็เข้ากระสีไปกินส้มอยู่พุ่นเลยตอนนี้กะมาเอามะม่วงกันก้อนพี่น้องเจียวปลาแดะเขากะแปงเรียบร้อยเดมมะม่วงเขาก็ได้ลายเติมนะวันนี้เขากระสีไปกินอยู่พุ่นละ โซนมันซอแป๊บพี่น้องเดี๋ยวไปกันเลยแล้วพี่น้องตอนนี้ก็เคยเยอะโหดแล้วพี่น้องเคยเยอะโหดโซนมันได้เพิ่นแล้วมาเบิ่งมองนี่ก่อนคือเครื่องเต็มอยู่อ่าบเห็น้เพิ่นหนักพี่น้องโบเห็นซอบแป๊บเนาะบดให้เพิ่นกินข้าวพี่น้องเลยติบข้าวหอยสลาลอยู่เนาะองนี้บนซอเขาซอแป๊บ,บกินข้าวเนาะพี่น้อง ให้เพิ่นนี่คือสิ้นึ้นโซนมันนั่นแหละดิคอยเห็นแหละโซนมันกับไปหมดครบคอยเห็นแล้ว,ว,ลวพี่โนโอ้องเอ้ยอันนี้รถป้าสาวแป๊บเนะพี่โนโอ้อง นวลอะไรมัย้ยน้อคทำอลยรกันนวนอ,อยู่เนะดี๋ยวค่อยเห็นแล้วพี่น้องสมันเพื่อนะอืมที่แต่แ้เนอแต่เจ้านะหน้าทาั้งร่อนนี่นะรอ,อดบ่อดเออมามาตักน้ำเลยนะแล้วก็ับมากินส้มเลย แซ่บบ่กินก้อยกุ้งนี่น้อเซ่ตามีด้มาเออมันฮ้อนกระดอดนะแล้วบีม่าเว่นนี่นะคันมันอันโบ๊ทแค่ได้อวะค้ำได้ไรแนวนี้รอดเฮาก่อนพี่น้องคน่ะพี่น้องตัวนี้ก็มาหอดสูนมันสัแป๊บแล้ว กะเคยอย่าแล้วแหละพี่น้องยังวิลายเนาะยังมองนี้แล้วกระทางพู้นสนมเพิ่นกะประมาณประมาณสี่ห้ามื้อคือสีแล้วเนาะก๊อปสี่ห้ามื้อคือสีแล้วเนาะอือปูหดอ้อยเนาะยังมีอ้อยเนาะจะละนั่งกินส้มทั้งเลยได้ Hèo ní là nó Hôm đây mong ní Nó xì ông à, ông à, Thôi bà đây ở bài thèo ní là Mọc À Đi À Mong ní sẽ hồ nhớ nó Mong phun là hồ nói Ờ ừ. ừ. wow. Đi phì nông Ờ, ừ. ừ. bọn cô mai làng nó là măn ngàm nó thôi เองอโจมกะก้นเป็นว่าหมอโจมกะถ้าโจมกะผัดแดดซ้ำนอกมือนี่นะามาหวดว่วนสอสแปบ๊บแล้วผัดสอแแป๊บมืออันบ้านน้องพี่น้องก็เลยอันสีได้กินกับอันเขาวป้าเพิ้นเลยกะ ซาบากน้อพี่น้องส้มก็ได้ซาแป๊บมีดิมาซ้ำเพิ่นเมื่อบ้านเลยฮะนะกะเอากระสีมาสินส้มก็เลยน้องพี่น้องดีตอนนี้ก็ยืโซนมั่นให้เพิ่นแต่ก็ว่ามาโซนซาแป๊บน้องพี่น้องนัดต่เว้นพูดแต่ว่าคำอันสะคำพันมาคำพูดนะเพิ่นก็เลยเมื่อบ้านก่อนแล้วเพิ่นมีเวะน้องพี่น้องเพิ่นก็เลยเมื่อบ้านนั่ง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 นี่ยาน กินได้บ่เนนี่ได้มาเด้อมาเด้อทางนั้นเด้อสวยนาก็สวยนาอยู่พี่น้องเลยฮ้อนแดดมาฮอนอันเท่น้นก้มันนะพี่น้องก้นมันากันนมันเลยกะมาแปลงส้มมาสู้เท่เนนกินะนะพี่น้องอันชาแป๊บพัดมือเฮินเมือเฮินแลวค้ำรวมีโอมาของสี่โมงแล้วเนาะกินยาม บีเลาเลยบอกห่อลากินินชมมะเกลดแล้วได้เนาะถ่ายจ้ากะกล็ก็บ่โตปุ๊บมึงละหน้านหนช้อนทำมะเกลยหลายวะซะใช่เอามึงรูสึกว yup> okay? ่าเนาะดีพาะว่าเรเลามะเกลดนะซึงเลยมะเกลดหน้าหนช้อนมนซึงเลยสุกแล้วซะเจักแต่ลันนั่นเนาะแต่ลน หวานเนาะมันหวานเด้แซ่บแต่เนาส้มๆมหวานไป้วมันเพคงมอ็โมก๊บก็ไปเอาก๊อบไม้เอาไปเชื่อไม้ไปสิไม้เหรือดไถ่มาเด้อพี่น้องลงมือเลยได้ลงมือเลยได้มาเด้อเนาเดะเนาะเพาว่ามาแม่ทางหน้าบอกกินบอดไอ้ก๊อบแซ่บไปหน้าไปแดดหนูเนาะอืมไะเดะปรุงได้ ป้าสาวแป๊บพี่น้องเอ้ยเพิ่นมากลนมั่นยังหมดแล้วเนาะกลนกับหึงแล้วมั่นกันประมาณซี่มื้อแล้วบ่้อนั่นมากลั่นไปซี่มื้อเทามื้อแล้วเล่เนาะอ้าเนื้อจะเห็นเนาะแล้วเราจะตั้งนั้นบ่ตั้งฟากบ่แบบนี้แล้วเรายืนห้องปั้นของเขา เหรอัลนาาพักกันอือ่าที่อยู่แล้วเม้ก้ท้งเหมไอจะจ้าแอเกยมาลูกมาทีดหนาไมันเยอะเด็เนาะลแกรอกุกเด้อน่ยนึงชอกโลบได้มันแดดเนาะเอดดพี่้อหน้ากดำ แม่คนมั่นจังหาคีมคักค่ากิดกระท่บแดเนาะมากินบ่ะแม่เซ็บอยู่จ้ะมาแดกหนูเจ้าแคทไปกินเนะเพื่อน่วยน่าบ่

แต่เจ้นมีหลายคนเลย,ยอืมกาังแปล่าน่าอ้มาถ้าปลาเยว้ากินมจมเออืมว้าเจตเออ นั่นก่อนตอที่มันเกิดเด้มันเกิดหนึ่มันเนสุีก่อนเกิดหนึ่งเพิ่มนเป็นไดไงานแชกดดูบ้าเขอวเต็มเลยงานเขียวผ่าปีนป่าเลยหอมมันบอกายมามันบางหอมบาง โคกินด้วยบอกว่านี่เป็นบ้าแล้วสบายเนาะซ้ำนี้แล้วหลด,ดหลายแต่จะได้ไหมปีหาคนเลยดิค่ะ พอเพิ่นมาไปเห็ดอันวิบบเห็เ hmm. พิ่นโขดโขดเออ

มาสิเห็นยังถือประเดีย๋ยได้นาะและสำหรับคลิปนี้ครับก็สิขอจบคลิปไว้ทรันี้ก็ไปกับแฟกุไลค์กดติดตามสักค่้หน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สักคั้ให้คลิปในตอต่อไปบ๊ายบาย